โอ้โห ตายและพระพุทธเจ้าปางปลดหนี้10พระพุทธเจ้าก็ช่วยมึงไม่ได้หรอกค่ะ ล่าสุดดิฉันเห็นพระพุทธรูปปางปลดหนี้ โอ้โห ตายและมึงพระพุทธเจ้าปางปลดหนี้พระพุทธเจ้าคงคิดในใจ เฮ้ย ปรากฏว่าโอ้โหคนแห่ไปไหว้กันเยอะมาก ไม่ได้ไหว้เพราะว่าเชื่อว่านั่นคือพระพุทธเจ้านะแต่ไปไหว้เพราะว่าชื่อรุ่นที่เรียก <laughs> อยากหมดหนี้ก็ไปทำงานทำงานเสร็จแล้วเก็บเงินแล้วก็ไปใช้เขามันก็หมดไม่ใช่ไปไหว้พระไม่มีพระรูปไหนช่วยได้พระรูปไหนท่านจะช่วยได้พระไม่มีเงิน พระพุทธเจ้าตอนท่านบวชท่านทิ้งสมบัติพระสถานไปหมดแล้วเหมือนว่าท่านแบบ มันมีคำเปรียบเทียบนะว่าท่านทิ้งทรัพย์สมบัติเหมือนกับท่านถมน้ำลายทิ้ง ท่านบ้วนน้ำลายอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปขอสิ่งพวกนี้จากท่านท่านก็บอกเอาไปเก็บเอาสิ ขนาดลูกท่านท่านยังไม่ให้เลยราหุลน่ะ พระราหุลน่ะแม่แบบบอกให้ไปขอสมบัติไงตอนพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองกบิลพัสพุทธเจ้าเขายังไม่ให้เลยขนาดลูกในไส้เขาไม่ให้ เขาไม่ให้โภคสมบัติ แล้วเราเป็นใครจะไปขอเราไม่ใช่ขนาดลูกในไส้ท่านท่านยังไม่ให้เลยแล้วเราเป็นใครโอ้หลวงพ่อรุ่นปลดหนี้ <laughs> คิดว่าท่านจะให้เหรอเดี๋ยวท่านถ้าท่านพูดได้มันบอกไปทำงานไปมึงไปกลับไปทำงานกันไปนะไปทำงานตั้งใจทำงานนะแล้วก็ทำได้แล้วก็เก็บแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้กินไว้ใช้นะส่วนหนึ่งถ้าเป็นหนี้เป็นสินเขาก็ค่อยๆทยอยจ่ายนะ ถ้าจ่ายเขาค่อยๆทยอยจ่ายยังไงก็หมด ใช้หนี้เก่าไม่สร้างหนี้ใหม่ยังไงเดี๋ยวมันก็หมด ไม่ใช่หนี้เก่ายังไม่ใช้หนี้ใหม่ก่อเรื่อยๆทุกวันน่ะ10พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ เนี่ยพูดมึงอีกแล้ว <laughs> 10พระพุทธเจ้าก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกค่ะ จะมาพระปางปลดหนี้ปลดสินอะไรอ่ะไม่ได้หรอกเดี๋ยวแห่ไปกราบไปไหว้กันน่ะมันจะหมดเหรอ คนเราถ้าอย่างนี้ทุกคนก็แบบไม่ต้องสนใจแล้ววันๆเอาแต่ก่อหนี้สร้างหนี้ แล้วเดี๋ยวแก้หนี้ทำยังไงอ่ะไปไหว้พระที่เดี๋ยวหนี้สินก็หมด มันก็ขัดกับหลัก เหตุปัจจัยใช่ไหมมันก็ไม่ถูกตามหลักอริยสัจทุกใดใครก่อทุกนั้นคนนั้นก็ต้องแก้ใครจะไปช่วยได้อ่ะ ก็คุณเป็นคนก่อเอง คุณก็ต้องเป็นคนแก้ หนี้คุณเป็นคนยืมคุณก็ต้องใช้ ใครจะไปใช้แทนคุณไม่มี พระพุทธเจ้าท่านไม่มีทรัพย์สมบัติแล้วท่านจะเอาทรัพย์สมบัติที่ไหน มาอวยพรอวยยศให้คุณนะไม่มีคำสอนในศาสนาไหนที่แบบพระมาใช้หนี้ให้ฆราวาสไม่มีหรอก ไม่มีพระพุทธรูป ปางไหนปลดหนี้ให้เธอได้หรอก นอกจากเธอตัวเธอเองอีนางทุกขังโลเก การก่อหนี้เป็นทุกข์ในโลกอีนางทุกขังโลเก ไปขอกำลังใจอ่ะพอได้ค่ะไปขอกำลังใจขอความเข้มแข็งขอสติปัญญา ขอได้ไปเอาความเข้มแข็งเอาสติปัญญา จากพระ ได้นะแต่กลับมาบ้านเราก็ต้องจัดการตัวเราเองทั้งนั้น ไม่มีพระองค์ไหนตามเรากลับบ้านมาค่ะ พระประธานท่านก็อยู่ในโบสถ์อยู่ในวิหารอยู่ในวัด เรากลับมาบ้านก็มีตัวเราคนเดียว ท่านไม่ได้ตามกลับมาด้วย
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เสียหายยังรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ